สวัสดีค่ะ ช่องคุรี Channel คนศรีสะเกษนะคะ วันนี้พา FC ทุกท่านเพื่อนๆทุกคนมาชมบรรยากาศนะคะ ที่วัดแสนสุขสันติธรรมค่ะ นี่นะคะ เป็นวัดหลวงปู่สุขยโสธโรนะคะ บรรยากาศที่เราเห็นก็คือ ต้นไม้นะคะ ก็กุฏิก็เล็กๆนะคะ เรียบง่ายนะคะ บรรยากาศในวัดก็ร่มเย็นค่ะ เพราะไปด้วยต้นไม้นะคะ หลวงปู่เป็นผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนะคะ ท่านสมถะนะคะ และท่านก็เป็นผู้ที่จิตใจเมตตากับญาติโยมนะคะ ก็เป็นบุญนะคะที่ครูลีได้มากราบนะคะ มาขอพรรดน้ำมนต์นะคะ จากนั้นนะคะก็ได้ทำบุญนะคะ ได้ร่วมทำบุญก็เป็นให้คณะ FC พ่อแม่น้องอุ๋งอิงทุกคนนะคะ จงร่วมอนุโมทนาบุญไปกับครูลี Channel ค่ะ เป็นเพราะน้องอุ๋งอิงจึงทำให้ครูลีได้เข้าไปทำบุญที่วัดแสนสุขสันติธรรมนะคะ ตำบลหนองบุญนาค อำเภอหนองบุญมาก จังหวัดนครราชสีมานะคะ เพราะท่านเป็นเกจิอาจารย์นะคะ ใครๆก็มากราบไหว้นะคะ มากราบไหว้ขอพรเพื่อเป็นสิริมงคลนะคะ วันนี้หลวงปู่ก็ได้เขียนบันทึกลายเซ็นไว้ในมือถือช่องคุรี Channel นะคะ โอ้ย สาธุ สาธุ ขอให้ปังๆนะคะ หลวงปู่มีโอกาสต้องไปแน่นอนนะคะ ก็ได้สนทนากับหลวงปู่เป็นเวลานานด้วยความที่เกรงใจแล้วก็มีญาติโยมเข้ามานะคะ มาถวายนะคะ นี่หลวงปู่กำลังลงลายเซ็นให้นะคะ สาธุ สาธุนะคะ หลวงปู่พนมมือขึ้นด้วย น้ำตาจะไหลค่ะ ท่านผู้ชม คุรีน้ำตาสิไหลเด้อค่ะเด้อ ได้รับความเมตตาสูงสุดเลยในชีวิตนะคะ นี่ก็พ่อบ้านของคุรีก็ได้ถวายนะคะ หลวงปู่ท่านจะไม่จับต้องเงินนะคะ ท่านก็จะใส่ขันไว้นะคะ ใส่ขันไว้ ท่านก็รวบรวมไปทำบุญในที่ต่างๆนะคะ สาธุนะคะก็บุญกุศลที่ได้มาวันนี้นะคะ เป็นบุญมากๆเลยค่ะ ท่านผู้ชม เพื่อนๆพี่น้องนะคะทุกท่านนะคะ อยู่อีกไม่นานก็มีลูกศิษย์ลูกหาของท่านนะคะนำสังฆทานมาถวายหลวงปู่นะคะ ก็ได้ร่วมถวายนะคะ สวดมนต์ไปด้วยนะคะหลวงปู่ให้ตั้งนะโม3จบนะคะแล้วก็คุณสมทรงนะคะท่านเป็นพิธีกรท่านก็ได้นำทางในการสวดนะคะนี่แหละค่ะ การทำความดีทำที่ไหนก็ได้นะคะทำแล้วเรามีความสุขเด้อพี่น้องถึงแม้ว่าจะเป็นวัดป่าสำนักสงฆ์ก็จริง แต่ท่านเป็นผู้มีจิตใจเมตตาสังเกตว่าลูกศิษย์ลูกหาก็จะเที่ยวไปเที่ยวมานะคะดูกุฏินะคะหลังเล็กๆนะคะก็จะได้ยินเสียงไก่ป่าขันเสียงไก่ป่าร้องนะคะนี่แหละคือบรรยากาศเรียบง่ายนะคะบรรยากาศที่ทุกคนอยากจะเข้ามานะคะหลวงปู่ท่านไม่ได้ใช้พัดลมนะคะท่านก็นั่งใต้ร่มไม้นะคะให้ศีลให้พรนะคะ หลวงปู่ก็พนมมือนะคะหลวงปู่มีส่วนหนึ่งที่คล้ายหลวงพ่อคูณนะคะตรงที่ท่านนั่งแล้วท่านก็เป็นเกจิอาจารย์ทางนครราชสีมานะคะซึ่งมีแขกผู้ใหญ่นะคะไม่ว่าจะเป็นอธิบดีนายอำเภอผู้ว่าก็ได้เข้ามากราบขอพรจากท่านนะคะเพื่อเป็นสิริมงคลกับครอบครัว ครูลีก็เลยจึงนำภาพบรรยากาศเมื่อวานนี้นะคะเมื่อวานสดๆนะคะเพราะครูลีก็ไปแวะมาจากกรุงเทพนะคะถ้ามาจากกรุงเทพจะต้องยูเทิร์นนะคะท่านผู้ชมเห็นไหมคะหลวงปู่ท่านนั่งนะคะต้องยูเทิร์นมาก็เข้ามาในวัดประมาณกิโลครึ่งนะคะนี่ก็ให้หยาดน้ำจากนั้นก็มีแขกผู้ใหญ่นะคะที่เป็น ที่เรือนจำสีคิ้วนะคะบอกว่า อธิบดีนะคะท่านก็อยากจะมากราบจึงได้นัดวันนะคะที่จะมากราบหลวงปู่สุขยโสธโรนะคะในวันที่14พฤษภาคมนี้ค่ะ นี่ค่ะท่านก็ได้ให้ลูกศิษย์ลูกหาไปแจ้งนะคะไปแจ้งผู้ใหญ่บ้านนะคะไปแจ้งหน่วยราชการมาช่วยต้อนรับนะคะเพราะว่าอธิบดีนะคะเรือนจำพิเศษมาจากกรุงเทพนะคะท่านก็บอกว่าเจตจำนงของท่าน ท่านจะทำบุญเพื่อจะซื้อเตียงและอุปกรณ์ทางการแพทย์นะคะ เห็นแล้วก็น้ำตาซึมค่ะท่านผู้ชมคุรี่อยากร้องไห้โอ้ยใจแม่นเนาะ พระอายุท่านก็88ปีนะคะ ท่านมีจิตใจเมตตานะคะท่านก็บอกว่าดีนะนี่โยม มาวันนี้พรุ่งนี้นี่อาตมาก็ต้องไป เจิมขึ้นบ้านใหม่ที่นครราชสีมาก็คือโคราชนะคะเพื่อนๆFC ทุกท่านพ่อแม่น้องอุ๋งอิ๋งทุกท่านทุกคนที่เข้ามาชมนะคะนี่คือ พระเกจิอาจารย์ที่อยู่แบบเรียบง่ายนะคะ สมถะแล้วที่สำคัญท่านฉันเวลาเดียว แล้วก็เงินปัจจัยท่านไม่แตะนะคะ ก็จะใส่พานลูกศิษย์ลูกหาก็จะนำไปเข้าธนาคารนะคะ เพื่อที่จะเอาไว้ใช้จ่ายในคราวจำเป็นนะคะ นี่ก็คือบรรยากาศนะคะ นี่ท่านก็นั่งแล้วก็ พูดสนทนากับ เรือนจำที่ อำเภอสีคิ้วนะคะ ได้มาหาท่านเพื่อจะ เชิญบอกท่านว่าอธิบดีจะมาพบมากราบขอพรจาก พระหลวงปู่สุขยโสธโรในวันที่ 14 พฤษภาคม นี่ก็พ่อบ้านครูลีนะคะก็อยู่ด้านหลังนะคะ ก็คอยฟังท่านพูดท่านให้โอวาทนะคะท่านพูดเบาๆนะคะ ต้องใช้หูทิพย์ฟังนะคะ ท่านก็ไม่พูดเบาๆ แล้วก็เป็นอยู่แบบเรียบง่ายจริงๆค่ะ ท่านผู้ชม ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยากให้ท่านผู้ชมว่างๆ ถ้ามีโอกาสก็มากราบขอพรนะคะ ทักเข้ามาในช่องครูลีนะคะ ครูลีก็จะแจ้งเบอร์โทรศัพท์ของท่านให้นะคะ เป็นตัวหนังสือนะคะ เพื่อจะได้ไม่ผิดกฎของ YouTube นะคะ วันนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนี่ก็ ที่เรือนจำพิเศษจังอำเภอสีคิ้วก็กราบลาท่านนะคะ รวมทั้งพ่อบ้านครูลีด้วยนะคะ ก็กราบลา แล้วก็ขอพรก็แยกย้าย เพื่อจะให้ท่านได้พักผ่อนนะคะ สุดยอดเลยนะคะ หลวงปู่สุขนะคะ ท่านเป็นผู้มีจิตใจดีงาม จึงมีลูกศิษย์ลูกหาเลื่อมใสนะคะ ก็มาทำบุญตลอดที่ท่านอยู่นะคะ ก็ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามาชมเข้ามาให้กำลังใจในช่องครูลี Channel นะคะ ขอทุกคนเฮงเฮงปังปัง แล้วก็มีสุขภาพดี ร่ำรวยเงินทอง อย่าเจ็บอย่าจนค่ะ ขอบพระคุณมากๆนะคะ ยังไงก็กดถูกใจกดคอมเมนต์ แล้วก็ทักทายติดตามครูลีจะได้มีคลิปดีๆมาฝากพี่น้องทุกคนค่ะ